ย เอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าและก็น้องเติ้ลพี่น้อง มื้อนี้อยู่เฮือนกันสองคนสบายดีป่ะลุง ไอ้เติ้ลสบายดีป่ะลุงลูกเอ้ย สบายดีป่ะลุงเร็วเอ้ย เห็นพ่อบ่ เออเออ เออ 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 เออเห็นบ่เห็นพ่อบ่ เออ อ่า สบายดีป่ะลุงดูไหม สบายดีป่ะลุงเร็ว น้องสลาพาลูกสาว หลานสาวมือขี่สไลเดอร์พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเปิดแล้วเสียหายมาสองมื้อ ก็เลยได้อยู่สองคน เอาลูกผู้เดียวเลยมื้อนี้ เข้าไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วยังบ่ทันออกมาอยู่ ใครแต่ไอ้เติ้ลบ่ให้ เนาะ สวัสดี สวัสดีไอ้เติ้ลสวัสดี เออ คันเราบ่ถ่ายคลิปนะโอ้ยเว้า เป้งเป้ง บัดพอถ่ายคลิปก็เงียบโอ้ย ช่วยกันมันช่วยกันทำมาหากินแหน่ติไอ้เติ้ล เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆลูกฮะ ช่วยกันแหน่ติ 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 โดยช่วยกันแหน่ติ เห็นว่าก็ได้ ช่วยพ่อแหน่ติ ช่วยพ่อทำมาหากินแหน่ติ หือ หือ ช่วยแหน่ติเร็วๆเร็วๆ เออ อ่า นะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย เอ้ย จักสิเอาฮอดไสพี่น้องเอ้ย แต่คือว่าแล้วใครแต่คนบ่มักไห้ น่าสิเอาได้อยู่ประมาณจัก สามชั่วโมง แต่คันไห้แล้วก็ยั่วบ่เป็นเด้พ่อก็เลย มีแต่แม่ยั่ว แต่ใครแต่บ่มักไห้ แอบแต่เวลาอยากอยากแล้วก็แอบหน่อยหนึ่ง พอแต่ได้กินแล้วก็ เซา บักหำเห็นกล้องบ่ บักหำเห็นป้าลุงบ่ แม่บักหำเห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ บ่ปู่ย่าบ่ เห็นบ่ ฮะ ไอ้เติ้นเห็นบ่ไอ้เติ้น บ่ เออ อายะ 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 ใส่มือนะมาสบายดีสบายดี มาสบายดีเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆผู้บ่าวใหญ่ ผู้บ่าวใหญ่เร็วๆ เร็วๆเร็วๆ อีหยัง อีหยัง อยากเฮ็ดหยังฮะ สิมา มาเรือน ผู้ใดจมหานะผู้สาวบ่ ผู้สาวจมหาเลยบ่ มาลูกผู้สาวจมหาบ่ ขอเสียงผู้สาวไอ้เติ้นแหน่เด้อบ่ เออ เอ้ย เอ้ย อืม เอ้ย น่ะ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 เบิ่งเบิ่งออกออก อิหยังอยากอยากเฮ็ดหยัง หำอยากเฮ็ดหยัง บ่ ไอ้เติ้นอยากเฮ็ดหยัง อุ้ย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  เบิ่งเอาตีนออกนำ เอาตีนออกนำเออ เอาตีนออกนำ ว้ายว้ายหนาวบ่เดี๋ยวนี้ หนาวบ่ หือ มีแต่อยากเอาแพรไปโกมหัวโกมหน้าตัวเอง บักหำหนาวบ่ลูก หือ อ้าวขี้คุยแท้บ่าวเติ้น เว้านำก็บ่เว้านำ พ่อเว้านำก็บ่เว้านำพ่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้อเอาออกซะ อิหยังเป็นหยังเป็นหยัง บ่ให้เล่นเพิ่นอยากให้บ่ ฮะ ฮะ เห็นหยังวะ ทางนอกก็มืดฝนพี่น้องเอ้ย ตื่นมามื้อนี้ยังบ่มีแสงแดดเลย มืดฝน มื้อเช้านี้ก็ฝนตก แต่บ่แรงปานใด ฝนตกมา ตอนนี้ก็มืด สงสัยสิตกอีกนะมื้อแลงนี่ สงสัยหมอลำเรื่องสิบ่ได้ลำแท้ๆ น้อยเติ้นเนาะ สงสัยหมอลำเรื่องสิบ่ได้ลำแท้ๆ ข้อยว่าแม่นบ่หำ แม่นบ่ โอ้ย ลมเย็น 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 ลมเย็น
อ๋อพอลูกอ่อนนี่เอง
พ่อลูกอ่อนลง
เต็มเลยอย่างนี้
<laughs> อยู่กับลูกวันนี
พอ้ลูกอ่อนไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ทำไมไม่ไปกับเขา
อ้าว ไปบ่ได้เนาะ ไปบ่ได้เนาะ โอ้ กัดฉบ กัดฉบตัวเองอีก อยากเห็นหยังคือบุบับบุบับแท้เด้อ บ่เด้อ หือ อยากเห็นหยังคือบุบับบุบับแท้ บ่ ห้ามอยากเห็นหยัง หือ บุบับบุบับอยู่ ตื่นมาเป็นชั่วโมงแล้วยังบ่นอนอยู่ นอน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 
นอนไปเดินเย็นๆรีบนอนเดี๋ยวร้อนไม่ได้นอนนอนไม่หลับ
นี่ มื้อนี้สงสัยอากาศดีหมดมื้อลุงเอ้ย อ่า เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พ่อออกมา พ่อออกมา น้องสลาก็เข้าไปลานไปขี่สะเดอเลยก็สิไปต้อนรับผ้าป่าพี่น้องเอ้ย ผ้าป่ามาจากประเทศไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาจากประเทศไทย สิไปต้อนรับผ้าป่านำ จักจักว่ามาฮอดแล้วก็บ่จักแหล้ว ก็เลยได้อยู่สองพ่อลูกซะ ไอ้แม่ไปต้อนรับผ้าป่ามาจากประเทศไทย เฮาก็เลยอยู่สองคน บ่เติ้นเฮาก็เลยอยู่สองคนบ่ ฮะเฮาก็เลยได้อยู่สองคนเนาะ กับป้าเขาลุงกับไปหมดเนาะ อิหยังอยากเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ อยากเฮ็ดหยัง วันนี้อยู่สองคน ไอ้แม่ไปต้อนรับผ้าป่า แม่ใหญ่มาใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่มาแต่ประเทศไทย ก็ได้เลยอยู่สองคน อย่าไห้เด้อ บักหำอย่าไห้เด้อพ่อเอาบ่ได้เป็นเด้อคันไห้นะเด้อ อย่าไห้เด้อ อย่าไห้เด้อ อืออย่าไห้เด้อ ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าน้องเติ้ลสบายดีบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วเออบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเออโอเคไป เฮา